วันนี้เราก็ เดี๋ยวเราจะไปหว่านข้างนอกครับ
ต่อข้างหน้าเหรอขยับไปหน่อยนะครับตะกี้เราเสี่ยงตายนิดนึงนะ
ตรงนี้
นี่ตรงนี้ นะมีแต่ป่าเต็มหมดเลยครั้นี้
เดี๋ยวเราไปเลย
ครับ เดี๋ยวขยับไปอีกสักหน่อยนึงเดี๋ยวผมเดินไปก่อน ก็มีพี่ๆเขามาหว่านแหเหมือนกันครับแต่เราก็หว่านใกล้ๆกันตรงนี้นะครับ
มีคนที่เขาหว่านก่อน
หว่านก่อนแล้วนะครับเราก็ เอามุมนี้ดีกว่านะ
เราก็เอาตรงนี้
เขาเป็นแหเผาครับ
รอ
ครับ ดูครับบรรยากาศนะครับรอบๆวันนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะครับวันนี้ ครับไปดูนะครับตอนนี้ แน่นอนเลยครับ เหมือนเดิมครับโดดเหมือนเดิม <laughs> โอ้โหมาครับ เอาโอ้
เฮ้ยร่วงลงไปก็มีเลย
รอ <laughs> ตามมาเก็บปลาอีก <laughs> จำกว่าขาดำจริงเลยฮะ
โอ้ เจอแล้วนี่ไง
อ๋อ
ยินแหมัน
โอเคได้ไหมครับ4 ตัวครับ4 ตัว 5 ตัว
ไม่ลูกปลามันเยอะเมื่อกี้นี่ ลูกปลามันเยอะ
ดูผลงานครับ
แล้วเราจะ เอาคนเดี๋ยวเรา ขึ้นไปสะพานเดี๋ยวเราไล่สด
เอาแค่นี้พอนะ
เดี๋ยว
ฮะ
เพิ่งกี่นาทีแล้ว
นาทีสองทีแล้ว
เอาอยู่
หยุดก่อนนะ
อย่าเพิ่ง มันสั้นไป เอาสัก 4-5 นาที
4 นาทีเหรออ๋อครับครับครับ ประมาณนี้ครับ
รอบเดียว มันคลิปยาวมันสั้นไป
ตะกี้ได้มา3 ตัว 4 ตัวนะครับไม่เหมือนรอบแรกนะรอบแรกนี่เป็น10 20 เลย
เป็น 10เลย
ครับเจอฝูงลูกปลานะลูกปลา
ลูกปลา
ครับ
อันนี้ก็ลูกปลาเหมือนกัน
<laughs> ยังไม่เจอใหญ่ครับใหญ่กว่านี้มีครับใหญ่กว่านี้มีอีก
ลูกปลาหมอ นี่แต่ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ตอนนี้
ครับ
เดี๋ยว เราก็จะเปลี่ยนไม้แล้ว
เป็นที่หมายนะเอาตรงไหนดี
สำหรับคลิปนี้ จบไปเท่านี้ก่อน
โอเค